สวัสดีค่ะทุกคน Get Fit with Kobu วันนี้กบมีท่า basic กระโดดเชือกง่ายๆมาฝากกันอีกแล้ว ท่านี้เรียกว่า Can Can แปลเป็นภาษาไทย กบขอเรียกว่าท่าเตะกระป๋องแล้วกันนะคะ ท่านี้ง่ายมากๆเลย เป็นท่าที่ใช้ฝึกจับจังหวะ ฝึก footwork เพิ่มความสนุกในการกระโดดเชือก แถมยังได้ฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าท้องด้วยนะคะ เรามาเริ่มแบบไม่มีเชือกก่อน เริ่มฝึก footwork ยกขา basic เตะออก basic ยกขาแบบ high knee เรากลับมาที่ basic แล้วเตะออก แล้วกลับมาที่ basic ค่ะ สลับข้างซ้ายขวาแบบนี้นะคะ ทำง่ายๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองฝึกดูจนคล่อง แล้วไปหยิบเชือกกันมาเลยค่ะ เราลองกระโดดแบบ basic ก่อนเพื่อจับจังหวะให้ได้ก่อนนะคะ พอเราเริ่มจับจังหวะได้แล้ว ก็เริ่มเตะกันเลยค่ะ ยกขา basic เตะออก basic ยกขา basic เตะออก basic สลับซ้ายขวาแบบนี้ ใครคล่องแล้วก็ลองเตะออก สองสาม ทีก็ได้นะคะ เวลาเพื่อนๆยกขาและเตะออกไป อย่าลืมเกร็งหน้าท้องเล็กน้อย มือไม่กางออก ผ่อนคลายร่างกาย ใช้ข้อมือหมุนเชือก ลำตัวตรง ไม่เกร็ง งอศอกไปข้างหลังเล็กน้อย หวังว่าคลิปนี้คงไม่ยากเกินไปนะคะ ใครทำได้แล้วก็ลองนำไปฝึกเพิ่มกับท่าที่กบเคยสอนไปแล้ว อย่างเช่น X motion Side straddle Boxing step หรือว่า crossover ก็ได้ค่ะ ลองนำไปผสมกันดูสนุกไปอีกแบบนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงทำให้เพื่อนๆ สนุกกับการกระโดดเชือกเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ